ถามเรื่องสงกรานต์หน่อยลูกมี plan จะทำอะไรไหมคะ
สงกรานต์ปีนี้เหรอครับผม อ่าผมไม่ได้เล่นน้ำมาไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์มาหลายปีแล้วเนาะจริงๆอยากให้ปีนี้มีโอกาสได้เล่นน้ำเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าก็อืม หวังหวังจะได้เล่นน้ำแหละครับหลัก
ค่ะเล่าเล่าเรื่องแบบว่าความประทับใจสงกรานต์ในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เล่นอะไร
ๆจริงๆสงกรานต์อ่ะสิ่งเดียวที่ประทับใจคือการได้กลับบ้านต่างจังหวัด เพราะว่าทุกวันที่สิบห้าเมษาเนี่ยส่วนใหญ่จะกลับไปกลับไปบ้านยายครับผมที่ต่างจังหวัดอืมนอกนั้นถ้าเกิดว่าเป็น กิจกรรมวันสงกรานต์เนี่ยตอนเด็กๆไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีความทรงจำดีๆเท่าไหร่เพราะเหมือนเป็นคนชงกับสงกรานต์นะครับ ทุกสงกรานต์จะต้องมีบาดแผลบนหน้า คิ้วแตกบ้างล่ะ <laughs> หัวแตกบ้างล่ะอะไรแบบเนี้ยจนโตมาถึงจะมีโอกาสได้เล่นสงกรานต์จริง
แต่เราเป็นคนชอบเล่นน้ำไหม
ๆชอบครับชอบมาก
แล้วมีสถานที่ที่แบบอยากไป สถานที่ที่อยากไป
สถานที่ที่อยากไปช่วงสงกรานต์เหรอครับผม ขอไปที่ไหนก็ได้ที่เขาเล่นน้ำกันนะอยากไปจอยๆนิดนึง
แล้วถ้าเกิดมีกิจกรรมวันสงกรานต์พาแฟนคลับไปได้จะชวนไปทำอะไรในช่วงสงกรานต์
เราไปสายบุญหน่อยดีไหม <laughs> ให้ให้แฟนๆทำบุญกับเราอะไรเงี้ยครับ อ่าขนทรายเข้าวัดป่ะถ้าเป็นช่วงสงกรานต์ตามปกติแล้ว เก่าป่ะดูเก่าป่ะ
เรานั้นน้ำ
สีดูเก่ามากเลยป่ะ อ่าขนทรายเข้าวัดก็ได้ครับรดน้ำดำหัว
อวยพรอวยพร พูดถึงให้พูดถึงแฟนคลับช่วงสงกรานต์หน่อยว่าให้แบบ
ก็ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าไปเยี่ยมญาติๆนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อไหร่ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันนะครับผม
ทิ้งท้ายหน่อยมีผลงานอะไรฝาก
อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ on air จะเป็น Shadow นะครับผมน่าจะช่วงกลางปีนี้ครับผมแล้วก็ของปีนี้ก็มีซีรีส์ที่กำลังรอถ่ายอยู่อีกสองเรื่องเหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ